สวัสดีจ้ะ ฉันภรรยาพัดนะ หรือเรียกง่ายๆว่า เมียหลวงอะแหละ ยินดีที่ได้รู้จักนะ นางเมียน้อย
อย่ามาพูดแบบนี้นะ ฉันไม่ได้เป็นเมียน้อยใคร แล้วเธอก็ออกจากบ้านฉันไปได้ละ
ใจเย็นๆสิ ฉันรู้นะว่าเธอโมโหที่ตัวเองเป็นเมียน้อยอะแต่ก็อย่าเสียงดังไปล่ะ พอดีเบบีน้อยในท้องฉันเนี่ย ไม่ชอบอะไรเสียงดัง
นี่อย่าบอกนะ ว่าเธอท้องกับพัดอะ
<laughs> ก็ใช่อ่ะสิ แล้วเธอรู้หรือเปล่า ว่าพัดเนี่ยให้ฉันอยู่บ้านหลังใหญ่ๆ แล้วก็มีแอร์ทุกห้องเลยนะ ไม่เหมือนกับเธอหรอก อยู่กระท่อมกลางนา ฉันไม่อยากพูดมากละ ฉันแล้วไม่เข้าใจจริงๆ เธออยู่บ้านที่มีสภาพแบบนี้ไปได้ยังไง
พัด
ค่ะ ไม่สามารถติดต่อเลขหมายปลายทางได้ในขณะนี้
ที่รักทำงานเหนื่อยไหมครับ
นี่มันหมายความว่าไง
นี่คุณมาได้ไงเนี่ย
มาแล้วเหรอคะที่รัก ก็ฉันรู้ว่าคุณอยู่ที่นี่ ฉันกับลูกก็เลยมาหาคุณไง แต่ว่าที่นี่มันร้อนไปหน่อยนะ ฉันไม่ค่อยชอบเลยอะ
พลอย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  พลอยใจเย็นก่อน เรื่องเนี้ยพัดอธิบายได้นะ
งั้นอธิบายมา ถ้าไม่มีคำอธิบายดีๆเนี่ยตาย
เฮ้ยใจเย็นใจเย็นก่อน ใจเย็นก่อนนะพลอย คือว่า จริงๆแล้วคุณไอซ์เขาเป็นน้องสาวของเจ้านายพัดอ่ะ คุณไอซ์เขาถูกบังคับแต่งงาน เขาก็เลยไม่อยากแต่งเขาเลยโกหกพี่ชายเขาว่าท้องกับพัดอ่ะ
แต่เขาเป็นคนบอกเองอะว่าเด็กในท้องนั่นอะเป็นลูกของพัด พัดแน่ใจนะว่าพัดไม่ได้โกหกพลอยอะ
แน่ใจสิ
งั้นก็ไปไล่ผู้หญิงคนนั้นออกจากบ้านเราไปเลย
พลอย พลอยอย่าโมโหแบบนี้สิยิ่งท้องอยู่ด้วยอ่ะโมโหแบบนี้เดี๋ยวลูกก็ตกใจหรอก ตอนนี้เจ้านายพัดใกล้มาแล้วด้วยอ่ะ พัดว่าพลอยอย่าเพิ่งทำให้คุณไอซ์ไม่พอใจเลยนะ ไม่งั้นพัดโดนไล่ออกแน่เลยอ่ะ
ก็ได้
เออ พลอยช่วยอะไรพัดอย่างหนึ่งสิ
คุยกับฉันหน่อยสิ
น้องสาวฉันอยู่ไหน
อยู่นี่ค่ะพี่ขนุน
สวัสดีค่ะ
พี่ฉันมา
สวัสดีครับคุณขนุน
ที่แบบนี้ ไอจะอยู่ได้จริงเหรอ
ได้สิ สบายมาก
แล้วนี่แม่บ้านนายเหรอ
ครับ
นี่เธอ มานี่หน่อยสิ ไปเอาน้ำมาเสิร์ฟให้ฉันหน่อยสิ
ค่ะ
แม่บ้านนายท้องด้วยเหรอ แล้วทำไมต้องจ้างคนท้องมาทำงานด้วยล่ะ
อ๋อพอดีว่าพ่อของเด็กในท้องเขาเป็นคนแถวบ้านผมครับ แล้วก็ มันติดยาแล้วก็โดนตำรวจจับไปแล้วครับ ผมสงสารเด็กในท้องอ่ะผมก็เลยรับเข้ามาทำงานครับ
น่าสงสารเด็กนะ มีพ่อไปขี้คุกด้วย
ใช่ครับสงสารครับ
เปล่า เมื่อยนะน้อง
แล้วนายจะแต่งงานกับน้องสาวฉันเมื่อไหร่ล่ะ
ใช่ เมื่อไหร่คุณจะแต่งงานกับฉันสักทีอ่ะ นี่ท้องฉันก็โตขึ้นทุกวันแล้วนะ
ฉันไม่อยากให้น้องสาวฉันโดนนินทา ว่าท้องไม่มีพ่อ เข้าใจใช่ไหม
เออคุณขนุนครับผมว่า ใจเย็นๆก่อนดีกว่าครับ ตอนนี้ท้องคุณไอซ์เขาโตมากเลยครับ ผมกลัวว่าถ้าแต่งงานตอนนี้จะเป็นอันตรายต่อลูกในท้องนะครับคุณขนุน
นี่นายพูดแบบนี้ ไม่คิดจะแต่งงานกับน้องสาวฉันใช่ไหม
เออ ไม่ใช่แบบนั้นนะครับคุณขนุน คือว่าผมอยากให้ลูกในท้องผมคลอดก่อนนะครับ จะได้เข้าพิธีแต่งงานด้วยกันนะครับ มันเป็นความฝันของผมครับ
แต่ฉันรอไม่ได้ นายต้องแต่งงานกับน้องสาวฉันพรุ่งนี้ ฉันจัดเตรียมทุกอย่างไว้ให้หมดแล้ว
คือว่าคุณขนุนครับ
ถ้านายขัดคำสั่งฉัน ฉันไล่นายออก
พี่นุช
ก็ได้ครับ
ฉันไม่ให้แต่ง โอ๊ย
เฮ้ยพลอย พลอย พลอยเป็นอะไรอะ
ปวดท้องอะเหมือนจะคลอดเลยอะ
ฮะจะคลอดลูกเหรอ พลอยทำใจดีไว้นะ
โอ๊ยไม่ไหวแล้ว
พลอย ลูกของเราน่ารักจังเลยนะ
พัด พลอยขอโทษนะ
ไม่เป็นไรหรอกพลอย งานอะพัดหาใหม่ก็ได้
พัด ฉันขอคุยด้วยหน่อยสิ
คุณขนุนครับ ผมต้องขอโทษคุณขนุนด้วยครับที่ผมโกหกอะ จริงๆแล้วเด็กคนนี้เป็นลูกของผมครับ
ฉันผิดหวังในตัวนายมากเลยนะพัด พนักงานดีเด่นแบบนาย ไม่น่าพูดโกหกนะ
ผมต้องขอโทษอีกครั้งนะครับ ถ้าคุณขนุนจะไล่ผมออกเนี่ยผมก็ยินดีครับ
ฉันไม่ไล่นายออกหรอก ไอ้เล่าทุกอย่างให้ฉันฟังหมดละ ฉันรู้จักน้องสาวฉันดี ไอ้คงบังคับให้นายโกหกฉันสินะ ฉันต้องขอโทษแทนน้องสาวฉันด้วยนะ ที่ทำให้นายกับครอบครัวนายต้องอึดอัด แต่หลังจากนี้อ่ะ นายอย่าพูดโกหกอีกนะ เข้าใจไหม
เข้าใจครับคุณขนุน ต่อไปเนี้ยผมสัญญานะครับว่าผมจะไม่โกหกอีก
ฉันอนุญาตให้นาย ดูแลภรรยาหลังคลอด2 เดือนนะ แล้วฉันก็จะจ่ายเงินเดือนให้นายเพิ่ม2 เท่าด้วย
ขอบคุณครับ ขอบคุณมากครับคุณขนุน พลอย เจ้านายพัดอะ รู้ความจริงหมดแล้วนะ
เขาไล่พัดออกแล้วใช่ไหมอ่ะพลอยขอโทษนะ
เปล่าหรอก เจ้านายพัดอะให้หยุดงาน2 เดือนเพื่อมาดูแลพลอย แล้วเขาก็เพิ่มเงินให้ด้วยนะ
จริงเหรอ
จริงสิ ต่อไปเนี้ยพลอยไม่ต้องห่วงแล้วนะ พัดจะดูแลพลอยให้เต็มที่เลย